สวัสดีครับ คลิปนี้ reaction ตัวอย่าง What If กันนะครับซีซั่นที่สามนะ เอ่อ นี่แว่น Ophtus Spy X Family นะครับ ไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ จริงๆอ่ะ เออผมแค่ผมแค่เพิ่งซื้อมาใหม่เฉยเลยอยากใส่แค่นั้นอ่ะ มันเพิ่งมาส่งวันนี้ <laughs> นี่ไง ที่มัน X กับ Spy X Family นะ collab กันนะครับ เอออันนี้ผมผมไม่ได้อะไรหรอกนะ จริงๆอ่ะ อันนี้ก็ก็แค่แบบมันเฮ้ยมันเห็นชัดนะเนี่ย ปกติแล้วถ้าเกิดแว่นเลนส์ดำมันจะแบบมองมืดแต่ผมว่าอันนี้มันไม่ได้มืดมืดมากนะ เออถือว่าใช้ได้เลยนะ จริงๆผมจะใส่ reaction เลยก็ได้เนี่ย ผมว่าสีหน้าจอไม่เปลี่ยนเลยนะเนี่ยจากที่ดู เออ แล้วเราบอกพูดทำไมวะบอกแล้วผม ผมไม่ได้อะไรทั้งนั้นแหละ โอเค โอเคก็เออเดี๋ยวขอสารภาพตามตรงก่อนนะว่าผมยังดูซีซั่นสองไม่จบนะ <laughs> คือทั้งที่ซีซั่นสองมันโอ้โหก็ปีนึงแล้วนะมันฉายเมื่อธันวาปีที่แล้วใช่ไหมจนซีซั่นสามเนี่ยกำลังจะมาแล้ว ตอนนี้ผมดูถึงตอนที่เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนนะผมดูถึงตอนที่เท่าไหร่ตอนที่ห้าอ่ะตอนต่อไปที่ผมต้องดูอ่ะเป็นตอนที่หกเป็นปีแล้วเนี่ยเป็นปีแล้วไม่ยอมดูต่อสักทีไม่ใช่อะไรคุณผู้ชม คือที่ผมไม่ดูต่อไม่ไม่จบสักทีเนี่ยทั้งที่ซีรีส์มันฉายมาจะเป็นปีแล้วเนี่ยสาเหตุเนื่องมาจากว่ามันไม่มีพากย์ไทย แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีพากย์ไทยผมดูไม่ได้นะจริงๆผมดูได้แหละคือผมผมชินอยู่แล้ว ผมไม่ได้ติดปัญหาอะไรแล้ว ผมไปดูหนังที่โรงอย่างนี้ผมก็ดู IMAX ต้องบ่อยมันก็เป็นซับอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าอันนั้นมันคือดูในโรงไงเราโฟกัสได้ แต่ว่าเวลาดูอยู่ที่บ้านน่ะบางทีบางทีผมผมก็แบบอยากจะจับหยิบนู้นหยิบนี่มากินอย่างเงี้ยบางทีส่วนใหญ่อะผมจะดูหนังที่บ้านอะเปิดทีวีไปอะผมจะดูผมจะเอาข้าวมากินด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบหาอะไรมากินอย่างเงี้ยทำให้ถ้าเราดูซับอะมันก็จะแบบก้มตักก้มตักไม่ได้ไงเข้าใจไหมเออมันมันต้องแบบว่าคอยอ่านตลอดเวลาอย่างเงี้ยเออแต่ดูในหนังเออดูในโรงหนังอะอย่างมากถ้าเกิดกินป๊อปคอร์นใช่ไหมยังไงมันก็ไม่ต้องมองป๊อปคอร์นก็ได้หยิบหยิบหยิบแล้วก็จ้วงจ้วงจ้วงเดินเลยอย่างเงี้ยเออมันก็แบบสามารถโฟกัสได้ตลอดเวลาจริงแต่ว่าเราดูที่บ้านอย่างเงี้ยบางทีเราก็แบบเผลอก้มหน้าไม่ได้เออมันก็เพราะไม่รู้นะคือถ้าดูในโรงหนังอะผมก็สามารถโฟกัสได้นะไม่รู้เป็นไรแต่ว่าพอเหมือนพอดูอยู่บ้านน่ะสมาธิมันอาจจะด้วยหลายปัจจัยสิ่งแวดล้อมมั้งหลายอย่างมันทำให้เราแบบเสียสมาธิอ่ะมันก็เลยทำให้แบบเออโฟกัสดูอยู่แบบเนี้ยไม่ได้แล้วมันต้องหากิจกรรมอื่นทำก็คือการหาอะไรกินนี่แหละคือผมต้องกินอ่ะผมไม่รู้เป็นไรนะถ้าผมอยู่บ้านผมต้องผมต้องหาอะไรกินมันแบบเหมือนสมาธิสั้นอ่ะพออยู่บ้านพอดูหนังอยู่บ้านอ่ะเออโอเคครับไปเข้าเรื่องกันแต่เดี๋ยวก่อนซีซั่นสามมาผมจะต้องดูอีกสี่ตอนที่เหลือของซีซั่นสองให้จบแน่นอนอยู่แล้วนะนี่อาคาธาก็ยังไม่ได้ดูเนี่ยดูไปแค่สองตอนแรกแล้วก็ดองไว้อย่างนั้นเหมือนกันโอเคเดี๋ยวจะเคลียร์ให้หมดอยู่แล้วผมเป็นแฟนมาเวลต้องดูครบอยู่แล้วแหละเริ่มมาก็ได้เห็นกัปตันแซมกับโมนิก้าแลมโบเลยนะไม่รู้เป็นตอนเกี่ยวกับอะไรโอเคไปดูกันยี่สิบสองธันวาคมนะครับวิชั่นขาวอ่ะ นี่ Red Guardian กับบักกี้ด้วย
Let's begin.
Let's begin.
Up for an adventure?
Always.
เฮ้คาวบอยคาวบอย Marvel Animation
To understand, you must learn to see.
What exactly are you proposing?
It's showtime.
Here we go!
Howard, are you sure you can fly this?
Are you kidding? I'm a duck. I was born to fly. Strap in.
Oh, move over.
ดอมา มู
If we all go down,
นี่วองวอง
the world will be left defenseless.
This is the shot we have. We may not get another one. Let's finish it.
นี่ กัปตันแซมกัปตัน แซม
Oh, we're good to go.
เจ็ดเค
Avenger,
เฮ้ย
assemble.
เอ้ย กัปตันแซมว่ะ Avenger Assemble นี่บักกี้
Light 'em up now!
เฮ้ยยอนดูด้วย
This is where your story ends. With some mysteries, the only answer
แปดตอน โหครั้งสุดท้ายแล้วเหรอ
is what if?
ทำไมมันทำแค่สามซีซั่นวะจริงๆมันทำได้เรื่อยๆนะ
Maybe it's time that we called in some help.
อะไรโฮโฮกะอะไรโฮลินเนี่ย เฮ้ยสตอมสตอมมาไงวะสตอมจาก X-Men ขึ้นจักรวาลหลักเนี่ยของ เอ็ม ซี ยู มันยังไม่เคยมีสตอมมาเพราะว่ายังยังมี X-Men เลยแหละ ว้าว โคตรน่าดูเลย เฮ้ยช่วงนี้มาเวลมากระหน่ำเลยนะ โอ้เมื่อกี้ที่พูดไปว่าทำไมมันมี สามซีซั่นจริงๆอ่ะ What If มันเป็นเรื่องราวที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลยอ่ะจริงๆผมว่าทำออกมาทุกปีเถอะทำได้เรื่อยๆเลยนะเออ แต่เขาไม่ทำฮะ เออมันก็ น่าน่าเสียดายนะทำท่านสุดท้ายแล้วเหรอโอ้โห มันเป็นเรื่องราวที่ไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วอ่ะมันจะทำเรื่องอะไรก็ได้มันมันสมมุติเป็นความเป็นไปได้มันหลายมากเลยพหุจักรวาลโอ้โหน่าเสียดาย นี่แต่ตอนนี้นี่ผม ตื่นเต้นอยู่นะเออถือว่าใช้ได้อยู่ เรียกความขนลุกมาได้นะแซม Avengers Assemble <laughs> ผมมีใครบ้างวะเนี่ยโอ้โหหน้าเป็นแอนิเมชันเอาตรงๆนะผมดูไม่ออกเนี่ยไอคนอื่นที่ โผล่มานิดหน่อย แต่นี้เหมือนจะมีตอนของมีไอรอนฮาร์ดด้วยนะ ไอรอนฮาร์ดชื่ออะไรวะตัวอ๋อลิลี่วิลเลียมลิลี่วิลเลียมใช่ไหม เออก็ ดูดูแบบเนี้ยมันตัดทุกตอนมารวมกันไงมันดูไม่ออกหรอกว่า ตอนไหนเป็นตอนเดียวกับตอนไหนแล้วก็จะเป็นตอนที่เกี่ยวกับอะไรบ้างจะ What if อะไรบ้างสมมุติว่าอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ไม่ไม่รู้ได้นะ เดี๋ยวต้องรอข้อมูลปล่อยมาก่อนว่าจะมีตอนที่เกี่ยวกับอะไรบ้างนะแต่หรืออาจจะมีแล้วก็ได้แต่ผมไม่รู้ แต่ว่าเนี่ย สตอมเนี่ยสตอมที่มาตอนสุดท้ายอ่ะอีเสือว่าเซอร์ไพรส์นะ แค่ตัวอย่างก็มาเซอร์ไพรส์แล้วสตอมกลายเป็น กลายเป็นโอ้โหกลายเป็นทอสตอมเป็นทออีกคือสตอมอ่ะเป็นตัวละคร X-Men ที่มีพลังสายฟ้าอยู่แล้ว และมีค้อนโยเนียมีพลังเทพทออีกโอ้โหเฮ้ยเรื่องนี้ผมไม่เคยได้ยินแฮะแต่ว่ามันน่าจะมีแล้วแหละใน comic พวกถ้าแฟน comic เขารู้กันคือผมเป็นแฟนแค่แค่หนังผมเป็นแฟน เอ็ม ซี ยู เท่านั้นเรื่อง comic กับผมไม่ได้ตามไม่รู้หาเหวทั้งนั้นแหละเออแต่ว่าจะรู้ก็มีรู้นิดหน่อย เออเคยเคยเคยฟัง มาอยู่บ้างเมื่อก่อนอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็จะเป็นแค่แบบพวกตัวละครหลักๆนั่นแหละที่มาในหนังแล้วเท่านั้นแหละอันนี้หลังๆผมไม่เคยฟัง comic เลยนะไอ้เรื่องแบบอะไรที่มันลึกกว่านั้นล้ำกว่านั้นผมก็ไม่รู้จริงๆโอเคครับก็ต้องรอดูน่าดูมากยี่สิบสองธันวาคมเดี๋ยวก่อนอื่นผมไป ดู season สองให้ครบก่อนนะเหลืออีกสี่ตอนอย่างที่บอกไปโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ